ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมก็หลังหลังจากที่ผมเล่นเสร็จผมไปเล่นหลังไมค์มาฟาร์มเพชรมาแล้วผมสุ่มหลังไมค์ผมได้ ตัว legendary มาสองตัวผมตัวหนึ่ง shiny กับตัวหนึ่งธรรมดา ตัวนี้ rank B damage แต่ตัวนี้ก็ rank E damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้คือ off ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เป็น shiny ผมไม่รู้นะว่า shiny มันทำอะไรได้ อันนี้มันคืออะไร อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม มันมันมันคืออะไรท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแล้วกันผมเสียดายผมไม่ได้อัดไว้ตอนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนสุ่มไว้อะเดี๋ยวผมไปรีวิวในด่านเลยกัน ก็เดี๋ยวต้นเกมผมจะวางจินเบก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมันวางได้ตอนต้นเกมเนาะมันราคาถูก มันใช้ราคาตั้งหนึ่งพันเนี่ย หนึ่งพันนะครับผม มาเก็บเงินโอเคได้เงินแล้วก็วาง ขั้นวางตอนแรกราคาหนึ่งพันนะผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจินเบเดี๋ยวเพิ่งยุ่งแป๊บนึง นี่ครับผมมันจะมันจะวางเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรนะป้อมปืนหุ่นยนต์มาช่วยตีนะผมก็แรงอยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็ค่อยๆตี มันตีช้ามากแต่ตัวนี้จะตีเรื่อยๆเลย จะเป็นการยิงลูกไฟไป ส่วนตัวนี้ก็ยิงลูกไฟสีฟ้านะผม อัพขั้นต่อไปเพิ่ม damage มาจากสามสิบเป็นห้าสิบห้าระยะเวลาการโจมตีเท่าเดิม ระยะ ไม่ใช่ระยะการโจมตีดิ ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นมา สิบหกจุดเจ็ด ระยะเวลาในการโจมตีเท่าเดิมแล้วผม ขั้นต่อไป damage เปลี่ยนเป็น แปดสิบ ลดเวลาเหลือ สี่จุดสี่ วิ แล้วก็เพิ่มระยะเป็น สิบเจ็ดจุดสาม ขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage แล้วก็ลดเวลาในการโจมตีเหมือนเดิมนะครับผม อ่า นี่ไง ขั้นต่อไปมีค่าโจมตีใหม่แล้วใช้ สามพันหกร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงฟาร์มเงินแป๊บนึง นี่ไงเงินพอแล้วเงินพอแล้วไหนดูซิเป็นไงอู้การโจมตีเป็นแนวเส้นตรงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเป็นลาดก่อนน่าจะตีคุ้มสุด มันปล่อยเป็นไง ปล่อยเป็นเหมือน Special Beam Cannon คาเมคาเมห้าไปแล้วผม ปล่อยขึ้นพลังงานไปเป็นเส้นตรง ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีท่าโจมตีเพิ่มเติมนะผม อัปเกรดไม่ได้ด้วย ขั้นต่อไปใช้เงิน สี่พันห้าร้อย เพื่อเปลี่ยน damage เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage ลดเวลาแล้วก็เพิ่มระยะเหมือนเดิม หกพันหนู แต่ตัวนี้อัพแพงมากเลยนะผม แต่ก็น่าจะคุ้มอยู่เพราะว่ามันค่อนข้าง damage แรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวาง ไม่วางเพิ่มแล้วกันเดี๋ยว อัพตัวนี้ให้ตันเลย มาครับผู้ชมตอนนี้ก็ wave ที่สิบห้าบอสบอสก็ออกมาแล้วนะครับผม ก็ผมไม่รู้จะไหวไหมแต่น่าจะไหวแหละ Nature Esper ผีธรรมชาติไซบอกเราน่าจะเอาอยู่นะผม ผมวางตัวดักไว้ตัวนึงแล้วแต่ว่าอัพไม่ตัน ไม่ได้อัพเลยต่างหาก นี่ไงไหวชิวไหวชิวนะผู้ชม เนี่ย ตัวมันโคตรโกงเลย มัน damage แรงมากนะผู้ชม ก็สำหรับ อี พี นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรแล้วก็สุ่มหาตัวใหม่เพื่อมารีวิวต่อนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมมีไอเดียในการฟาร์มเวลดีๆ หรือฟาร์มเพชรดีๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะผมจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย